ก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ทำการ ประกอบไม้ตัวนี้เลยครับ LOKI Pro ARTHUR ตัวนี้นะครับ นะครับ แต่คราวที่แล้วเราลองเดาะเป็นด้าม เอฟ แอล นะครับ แต่ตัวนี้มาเป็นตัวด้ามตรงนะครับ เอส ที นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนี่ครับ ไม้เขาติดติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้มาเป็น แปดสิบเก้าจุดหก กรัมนะครับ แต่ช่างพร้อมพร้อมซีลตัวนี้ก็จะเป็น เก้าสิบจุดหก นะครับ ซีลก็หนึ่งกรัมนะครับ ซีลตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมาทำการ เปิดกาวตัวนี้เลยนะครับ ดี เอช เอส นะครับ number สิบห้า นะครับ เบอร์สิบห้า ดี เอช เอส เบอร์สิบห้า นะครับ เปิดออกมาหลอดคล้ายๆครีมกันแดดนะครับ เปิดออกมานะครับ ตัวจุกของเขาก็จะเป็น อ่า เป็นปิดแบบนี้นะครับ ก็จะมีขั้นให้ สำหรับใช้คัตเตอร์หรือมีดตัดนะครับ แต่ผมจะใช้กรรไกรนะครับ กรรไกร ขี้เมี่ยงนะครับ ตัด ไม่รู้จะตัดเข้าป่ะ จะได้ถามไหมเนี่ย โอ้โห กระเด็นกระดอน น้ำแตก แต่เลือดไม่แตกนะครับ ก็ใครที่มีคัตเตอร์ก็แนะนำให้ใช้คัตเตอร์ในการ ตัดผมไม่รู้ผมตัดถูกวะ ตัดข้างบนนี้ก็ได้ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราทากาวกันเลย ทาตรงตัวยางก่อนเลยนะครับ นี่ใช้เสร็จก็ปิดฝา อ่า ปิดฝาก่อน โหกาว เลอะเทอะตรงนี้เลยนะครับ ควรใช้คัตเตอร์นะครับ